เดี๋ยวเราเราไปลองเล่นเครื่องสูบน้ำกับน้องไม้นะคะ
แล้วอันเล็กไปทำไม
ไปลองไงจะลองว่าอันไหนมันแรงกว่ากัน
โอ้โหดูขนาดเครื่องก็รู้แล้ว
เดี๋ยวไปลองเล่นให้เขาดู ยกทางไหนเองอะ ส่งเราไปไหน มันมีเล็กกว่านี้อีกนะคะแต่มันใช้ไม่ได้โอ้ยกคนเดียวด้วย
เอาเครื่องใหญ่ได้ไหม
นู่นใจสุดตรงนู้นอะ
ที่มันขับได้อะ
เอาดิ มันมีเล็กกว่านี้อีกนะคะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ ล้อมันหลุดก็มีก็เลยใช้ได้แค่สองอันเดี๋ยวไปลองดู แอบก่อน บิดได้เลยใช่ไหมติดจำมันได้แหละ
ได้ ตีนพี่อะ
เนี่ยเออ ใช่ไหม
ยังไม่เข้า
ไม่แน่น
แต่เสียงมันแปลกๆประจำมันไม่มีเสียง
แบตไม่พอป่ะ
<laughs> ได้ชาร์จอะ ไม่ได้ชาร์จ
ได้ยัง
แต่มันจะไม่ดังแล้วก็ดังเขาเปิดจะดังขึ้นเลย แบตหมด
เจอก้อนเดียวเลย
เดือนนี้แบตเสื่อม
อืม เราไปดูใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเนี่ย เดินผอมอะ บวมหน่อย
ไม่ได้หรอกอันนี้ก็บวม
แจ๊หมดเลย เออเนี่ยเนี่ย อืม
อย่างเงี้ยถ้ามันดังไง จริงๆมันต้องมีสอง ต้องมีไฟสองดวงขึ้นนะ มันจะมีดวงนี้ขึ้นแล้วมันไม่มี
ใช่เหรอ
ตกใจหมดเลย
พี่ไม่ได้เลยจ้ะ
เอาทางนู้นเป็นทางเร่งดีกว่า
นี่เราโดนแล้ว
จะได้ลงซะ
ไหน
ทางนู้นเป็นทางเร่งสุดทางนี้ทางไม่เร่ง แต่ไว้ด้วย
เนี่ยนะ เปิดใช่ไหม
จะอยู่อยู่เหมือนกันอันนี้
อืม ไม่ติดเลย นี่ไง
ไม่ไม่แจ้งเลย เปิดเครื่องระบบมันรวนไง
เออ
ก็ปุ่ม อ๋อ มันหมุนเกินแสดงประจำมันจะมี ประจำมันจะมีแบบมันจะหยุด
นี่คืออะไรอ่ะ
เหมือนว่ามันเลยอะ
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราไม่ได้เอามา
หยุดยังไงอะ ยายาสุดยาสุด
เนี่ยเหรอ
เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ย
มันดูด มันดูดลมไปทางนู้นหรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ย
มันจะดับยัง รอขึ้นไหม พังแน่เลย แต่ก็ยังแน่นอ่ะ อืม เรียบร้อยพังไปหนึ่งเครื่องใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้ว
ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยอ่ะส่วนมากเราใช้เครื่องหาอันใหญ่ ใช่ปะลองเอานู้น เอาให้ฟังบนเครื่องไป
ตกใจเลยตอนแรก นี่นั่นหนูจับอยู่ไม่จับไปไปแล้วนะ ไปเลยอะ
อันนี้มันมีตุ่มเปิดปะ
มีสวิตช์อะ
ตุ่มหา เนี่ยอ๋อนี่ไง
อ่า
ป่ะอันนี้คือโชคเหรอ
ไม่ใช่มันเร่งอยู่ข้างหน้า
อันนี้เรียกไงอันนี้คือโชคป่ะ
ระวังกับไม้นี่เลย
อืมฝั่งไม้เนี่ย เหนื่อยมาก อันนี้เป็นอันใหม่ที่เขาสั่งมานะคะจะลองเล่น หอบเลย
อืมหนูมันจะ ไม่ติดแล้ว อย่างแรงอะ
โคตรแรงเลยนะคะ
พ่อ
อ๋อมันแค่เร่งแค่นั้นไง
อันนี้ถามว่า
อันนี้สูบน้ำหมดสระเลยนะแต่หมดตอนไหนไม่รู้ สระมันใหญ่ มาลองเร่งดิ
ไม่ติดแล้วมันย้อนกลับแล้วหมดเลย
เออ ตอนแรกจับปลาอีกอะ อันนี้คือเบาสุดใช่ปะ
ใช่แล้วแบบจะดับแล้วก็ดับ
เบาดับ
น้ำไหลไม่ทันเลยเหมือนมันอันนี้ป่ะมันไม่ได้พอ
ใช่มันจุดไปเลย มาเดี๋ยวเรา เอาไปจับปลา จุกเขาไปเก็บก่อน เดี๋ยวเขามารู้
รู้สึกเย็นเลยพอแบบมันมีน้ำตัวนี้
อืม ร้อนปะ
ใช่ป่ะ น้ำอยู่ข้างในติด
หมดจ้ะ ถือไหวเปล่า โทรศัพท์
สูง สูง
เดี๋ยว อะไรวะ
อะไรกันอะ
เปล่า
โอ้ยเมื่อกี้ป่าอะไรวิ่งกันตัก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 
อะไรอ่ะ เปล่าไม่ได้หอบ
ฮะ
ได้หลายตัวปะ
เนี่ยดูดิ ไอ้นั่งนิ่งไอ้นั่งนิ่ง
ใช่ไหมคะ บ้านพี่เลี้ยงจระเข้ขุดโบหรือมั้งเนี่ย
ทำไมอะ
ดูเป็ดดินะ